ของอาหารไปดูเรื่องของปุ๋ยราคาถูกกันบ้างนะครับวันนี้รัฐบาลก็ได้มีการเปิดโครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรแล้วโดยคณะกรรมการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ซักซ้อมทำความเข้าใจในการปฏิบัติตามโครงการการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรก่อนที่จะให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับโดยติดต่อได้ที่ธกส.ทั่วประเทศซึ่งธกส.นั้นก็จะให้สูตรปุ๋ยที่กำหนดราคาปุ๋ยไว้ 6 สูตรด้วยกันรวมทั้งรายละเอียดในการใช้ปุ๋ยต่อไร่โดยราคาปุ๋ยเนี่ยจะใช้ตามราคาท้องถิ่นซึ่งจะถูกกว่าราคาแนะนำของกระทรวงพาณิชย์เกษตรกรนั้นก็สามารถไปซื้อปุ๋ยจากร้านค้าที่ได้รับอนุญาตขายปุ๋ยในโครงการประมาณ 10,000 รายทั่วประเทศนอกจากนี้ธกส.ยังมีโครงการปล่อยสินเชื่อสำหรับซื้อปุ๋ย 30,000 ล้านบาทและพร้อมขยายวงเงินหากมีความต้องการเพิ่มโดยคิดอัตราดอกเบี้ย MRR หรือประมาณ 7% ต่อปีสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกษตรกรขึ้นทะเบียนที่ธกส.แล้วธกส.จะออกไปจัดหาปุ๋ยให้ไปรับปุ๋ยที่ร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนจากนั้นก็จะมีการโอนเงินค่าปุ๋ยให้กับร้านค้าตามใบจัดหาปุ๋ยซึ่งจะมีการชดเชยส่วนต่างราคาปุ๋ยให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการนี้ในอัตรากิโลกรัมละ 1.50 บาท หรือว่าตันละ 1,500 บาทนั่นเองครับจากการประเมินของคณะกรรมการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนก็คาดว่าโครงการนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยในภาคกลางจาก 66 กิโลกรัมต่อไร่เหลือประมาณ 40 กิโลกรัมต่อไร่และคาดว่าจะใช้ปุ๋ยเฉพาะข้าวนาปีจากเดิม 1.8 ล้านตันเหลือ 1.5 ล้านตันต่อไร่นะครับหรือว่าประมาณ 20% ซึ่งโครงการนี้ยังมีมันสำปะหลังข้าวโพดจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อปุ๋ยเช่นเดียวกันซึ่งจะใช้ปุ๋ยประมาณ 2.3 ล้านตันแล้วก็คาดว่าจะลดการใช้ปุ๋ยได้ประมาณ 15-20% นะครับขออภัยเมื่อสักครู่บอกว่า 1.8 ล้านตันเหลือ 1.5 ล้านตันต่อพื้นที่ทั้งหมด 87 ล้านไร่ด้วยกันครับ
ค่ะก็